ขอบคุณมากนะ ที่ดูแลผม และผมจะกลับมา
เฮ้ย นี่เองจะไปไหน
คือ ผมหิวนะครับผมจะไปตลาดครับ
ข้าเห็นเองทำลับๆล่อๆ หรือว่าเอง จะขโมยของในบ้านแล้วหนีใช่ไหมฮะขโมยอะไรไป
เออคือ ผมไม่ได้ขโมยนะครับ
ข้าไม่เชื่อหัวขโมยอย่างเองหรอก
ขโมยนี่นี่
ใครก็ได้ช่วยจับขโมยหน่อย
ผมไม่ใช่ขโมยนะครับ ขโมย
ขโมยนี่นี่อย่าหนีนะนี่ขโมย ใครก็ได้ช่วยจับขโมยหน่อย
ผมไม่ใช่ขโมยนะครับ
ขโมย
อย่าเข้าใจผิดนะครับ
ขโมย ข้าวในครัวก็มี ทำไมมันไม่กิน ทำไมต้องออกไปกินข้างนอก
คือผม คือมัน คือ
กับข้าวมันมีที่ไหนล่ะจะให้หลงมันกินข้าวเปล่าไง
อะไรวะ
ถ้าหิวก็ทอดไข่กินก็ได้นี่จ๊ะ
ผม
พี่หลงเขาก็เกรงใจไงไข่ฟองหนึ่งตั้งแพงนะกี่บาทแล้วรู้ไหม
บ้านเนี่ยมันจะมีของมีค่าอะไรวะให้หลงไปขโมยเนี่ยโถ่ทองสักเส้นยังไม่มี
อะไร
จะเอาอะไร
หัวเปล่าพอแล้ว นกขูโอ้ยเถียงกันอย่างนี้มันก็จอกแตกรังอะ เอางี้ ทำไมเองถึงต้องทำลับลับล่อล่อเดินหนีออกไปจากบ้าน
เออ ผมไม่อยากจะเปิดประตูแรงนะครับเดี๋ยวเสียงมันดังแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะตื่นครับ
นี่ไงนี่ไง
ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะให้ผมพิสูจน์ว่าผมเนี่ยไม่ใช่ขโมยก็มาค้นตัวผมได้นะครับ
นี่ไงนี่ไง
ไอ้โกคน
ค้นดิค้น
ไปออกไปดิ
ค้นเผื่อไอ้หลงขโมยทำอัตโพนมั้ง
โอ้โห
ค้น
ขโมยตะโพนจะไปเก็บไว้ตรงไหน โทษทีพี่
กระเป๋านู้นเผื่อมีแล้วนะ
โอ้โห
นะ
ดูเลย
คนดีๆดิวะ
เดี๋ยวดูก็ช่วยกันดูเลยดิ หน้า ครับไม่มีนี่
ไม่เห็นมีอะไรเลยใช่
เป็นไงเฮ้ยพอใจยังฟ้าประธาน เอา หรือเองต้องการให้ข้าเนี่ยล้วงตับไตไส้พุงออกมากองให้เองดู
ก็ ก็ใครใช้มันออกไปกินข้าวดึกๆดื่นๆล่ะ ทำคนตื่นทั้งบ้านอ่ะ
โอ้ ตัวเองนี่โวยวายเสียงดังแล้วโทษพี่หลง
เฮ้ย ง่วง นอน แยกย้ายกันนอน
หาวด้วย เซ็งมาก
นอน นอนต้มมา
เอามาดิพวกมึงอ่ะ
มาแล้ว
อังอังเอยอังอังเอยอังอังเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก ไม่มีใครเทใจให้ ไม่เห็นคนที่จะรับเราได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊ง เรา